สวัสดีครับ The Potter ช่างปั้นหม้อ ผู้ที่ชื่นชอบดินเผา วันนี้เราอยู่กันที่บ้านด่านชัย ตำบลด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมา อยู่กันที่สตูดิโอผู้ใหญ่เมียน วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ตามไปดูครับ
นักปั้นนกฮูก
นักปั้นนกฮูกผู้ใหญ่นี่เป็นเป็นทายาทช่างปั้นใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ครับครับ
เขาเขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่า ครั้งแรกก็รับได้รับรางวัลไอ้เขาเรียกว่ารางวัลทายาทภูมิปัญญาเนาะ
อ่าครับ
พอมาปีห้าสี่ก็ได้รับอ่า รางวัลครูช่าง
ครับ
ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ
เขา
สีขี้เถ้าฟืนเนี่ยก็จะสีหายสีแตกต่างกันไป เช่นขี้เถ้าไม้รกฟ้าก็จะให้สีฟ้า ขี้เถ้าจากไม้ไผ่ก็จะเป็นสีออก แดงเลือดปลาไหล แต่ว่าซุกนะเพราะว่าเผาซุกไม่ใช่เผาแดงนะสีมันจะออกสีออก เริ่มแดงๆอ่ะ เขาเรียกว่าสีเลือดปลาไหล ฟืนเมื่อก่อนเนี่ยจะจะให้สีสันได้ดีมากเพราะว่ามันแรงไฟมัน แรงไฟมันสูง แล้วก็เกิดจากที่เผาเขาเรียกว่าเตา เตาคุด ภาษากลางเรียกว่าเตาขุด เตาคุดมุด ขุดเป็น ขุดมุดเป็นโพรงไว้ใต้จอมปลวกนะครับ
อืม
ผนังเตาจะหนาประมาณสักสองสามเมตร โดยเฉลี่ย ที่เตาเผาสุกมันเผาเผาอุณหภูมิดีเพราะว่ามันมัน หนึ่งคือหลังเตาไม่รั่ว
ครับ
อากาศเข้าไม่ได้ ก็เลยอุณหภูมิก็เลยดี หนึ่งเตาดีสองฟืนดี มันก็เลยเผาสุกเร็วอุณหภูมิมันจะดีมากๆเลย
งานก็เลยออกมาดี
ใช่ คือถามว่าจุดอุณหภูมิพันสองเนี่ยผมว่า ผมว่าต้องเกิน
ครับ
เพราะบางทีเราเผาชิ้นงานไปกินยุบ ยุบ
อืมอืม
ยุบจากปากกลมเป็นปากเบี้ยวเบี้ยวก็ค่อยๆยุบตัวไง
ครับ
ยุบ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 ถ้าเราใส่ฟืน มากเกินไปเนี่ยของหน้าเตาจะไม่ได้ดีเลยมันมันจะ มันจะกองแตก นั่นเลยคือเราเผาอุณหภูมิสูงเกินไป
ครับ
อุณหภูมิมันถึงเกินเขาเรียกว่าเกินพันสอง คือ เผาจนถึงจุดหลอมแก้ว
ครับ
หลอมแก้วเลย เมื่อเราเอาแก้วไป แก้วแตกไปพาดไว้ครับชิ้นงานเนี่ย
อืม
มันจะไหลหลอมเหมือน
ไหลละลายเลย
เหมือนน้ำตาเลย
ครับ
นะครับ คือ คือสีขี้เถ้าฟืนเนี่ยมันก็เรียกว่า มันซิปเตาก็ซิปซิปเตาก็ซิปอย่าง
ครับ
สีมันจะก๊อปกันไม่ได้เลยก็เรียกว่า ชิ้นงานที่เราได้มามันก็เรียกว่าเรียกว่าชิ้นงานได้มาโดยไม่ตั้งใจ
ไม่เหมือนกัน อืมมันไม่เหมือนกันสักใบ
นะครับ ใช่มีการรุ่นไง
ครับ
รุ่นว่าสีมัน เวลาปิดมาเตาจะต้องสีดีอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันมีการรุ่นไง
อ่า
มีการรุ่นนะครับ
ครับ
ถ้าสีมันสวยเราก็
อ่าอ่า
happy กับมันดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
เราคงจะเคลือบแค่เคลือบแค่ให้มันให้มัน มันไหลเป็นบางที่แต่อีกหนึ่งเราอย่างหนึ่งเราคงเหลือให้เห็นเนื้อดิน
อืม ครับ
ที่แท้ของด่านเกวียนด้วย
อ๋อคือเคลือบไม่เสมอ
คือมันเป็นใช่ใช่เคลือบมันจะมันจะเห็นเอกลักษณ์ของดินด่านเกวียนว่าเป็นดินด่านเกวียน
ครับ ครับ
ถ้าเราเคลือบหมดตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นลำปางหรืออะไรไปนะครับ
อ่า อืม
เราจะต้องคง คงคุณภาพของดินด่านเกวียนไว้ว่าเนื้อดินมันเผาซุกขนาดไหนสีขนาดไหนประมาณนี้นะครับ
อืม อืม แล้วแล้วมันจะทำให้อ่า รูปแบบหรือว่าการพัฒนาไอ้ดินด่านเกวียนนี่มันมันไปได้ไหมหรือว่ามันยังไงครับถ้าเราจะทำเคลือบในในการเผาแดงนี่
มัน เรื่องแบบนี้ก็อยู่ที่ อยู่ที่กำลังซื้อ
อืม
กับ คนจะนิยมขนาดไหน
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวผลงานจะออกมายังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยติดตามกันนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เตานี่มันไฟมันเลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับ
อ่า
ไฟมันเลี้ยวซ้ายทั้งนี้มันจะไม่ค่อยมา
อ่า
มันจะไปไปนักอยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้
ครับตรงนี้ครับเนี่ย
งั้นเราวางอยู่ตรงนั้น
ครับตรงเนี้ยครับอยู่ตรงนี้เลย
อ่า
เดี๋ยวผมจะลองว่าจะวางหนาด้วยวางบังด้วยคอยดูมันจะเป็นยังไง
อ่าอ่าอ่า
เออบังลองบังไปด้วย
ผมลองดูเลยเนาะ
ครับหลายๆหลายๆเจ้าหลายๆคนลองมาลองดูเลยครับ
ลองดูเลยเลย ครับ
ของคนแดงมั่งของผู้ใหญ่ไอ้ของผู้ใหญ่เกียงมั่งเอามาลองดูกัน
ครับครับ ครับแล้วก็
ว่ามัน
พี่เก่งลองเอาแบบที่ไม่ต้องเคลือบด้วยก็ได้ผมอยากดูว่าเวลาออกมามันมันสีเป็นยังไงเวลาโดนฟืนอ่ะ
ครับ
ถ้าอยู่ข้างหน้าเตาอ่ะ
อ๋อครับครับ
เนาะอยากให้มันมีน้ำหนักของมันน่ะตอนนี้มันมีแค่สีเดียวไง
ครับ ครับ
แต่นี่ถ้าเรามันมีเผาในเตาฟืนมันอาจจะมีดำมีแดงมีด่างมีอะไรเงี้ย
ครับ เราลองดูได้ครับ ผมก็เลยบอกไม่ถูกเนาะ
ครับ
ว่า เตาเนี่ยมันก็สองเมตรสิบเนาะความสูง
อ่า
ตรงกลางก็อยู่ประมาณเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบ
ครับ ครับ อ่าบรรยากาศในเตาฟืนด่านเกวียน
ครับผม
นึกว่าอยู่ในถ้ำ
นึกว่าอยู่ในถ้ำครับเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้เอาไฟมาใส่ก็เลยมืดๆไปสักหน่อย ยังมองไม่เห็นอะไร
ได้ เดี๋ยวเราจะลองเอางานมาเคลือบแล้วก็วางกันนะครับเราคอยติดตามเนาะครับว่าเวลาเผาออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ ยืมก็ก่อน เพราะผมไม่ได้ยึดมาเลยยืมผู้ใหญ่ผม เนี่ยทำเนี่ยเอาแก๊ส เคลือบเลยสบายเลย
อืม
ถ้าจะมาเคลือบเมื่อไรก็ได้ เอาทางแก๊สมาแต่ว่าต้องซื้อไอ้อะไรไอ้ ตัววัดอุณหภูมิอะ เพิ่ม
เดี๋ยวเราจะมาโหลดงานกันข้างในเตาอันนี้อยู่ในเตาแล้วนะครับ พี่วางเลยเออ
เตานี่มันเลี้ยวมันเบี้ยวปากปากซ้ายมือ ไม่ได้ครับ มีคำไว้แบบนี้ โอเคครับอาจารย์
อยู่เนาะ
ครับ ไว้เลย พุทธเฝ้า พุทธเผา
วันพุธหน้า
พุทธหน้าครับ
อ่าวันพุธวันพุธ
ครับ พุทธหน้า
ครับ
เพราะว่าผมไม่กล้าเปิดแรงเพราะว่าของมันมีแต่ใบใหญ่อาจารย์
อ่าอ่าอ่าเอาเอาเอาเย็นๆหน่อยพี่พี่ไม่ต้องรีบ
ครับผมจะให้มัน